สวัสดีครับผมนาย Tanawat Hatchavanich รหัส 5401001610056 นะครับ
สวัสดีครับผมนาย Tanawat Hatchavanich รหัส 5401001610056 นะครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอชิ้นงานจาก SolidWorks นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือ
ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ
ก้านถีบนะครับ
ก้านหมุนจะเริ่มทำกันเลยนะครับ
ของจักรยานนะ
เวลามีน้อยครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือข้อหมุนเบาะนะครับ
เริ่มจากสเก็ตนะครับเราสร้างเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ
จะเริ่มทำกันเลยนะครับ มาถึงเลือกที่สเก็ตนะครับ เลือกไปที่สเก็ตผมจะเลือกที่ front plane นะครับ
สร้างเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน สี่เหลี่ยมขนาด
บอกว่าสร้างสี่เหลี่ยม
ก็เอาเป็นรูปทรงไปก่อนนะครับ
ขนาด
แล้วค่อยมา
สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาด
จริงจังอีกทีว่า รูปร่างของเราจะเป็นยังไงเอามา เริ่มกันเลย
ขนาด10
จากนั้นเราก็กำหนดขนาด Smart Dimension นะครับว่าเราต้องการขนาดเท่าไหร่เราต้องการตรงนี้คือ70นะครับ เราต้องการ ข้างบน คือ30เอ้ยไม่ใช่
สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด10นะครับ สูงขึ้นไปหน่อย หลังจากนั้น
สักครู่นะครับ
สร้างวงกลม
ไปดูกันว่าต้องการข้างบนเท่าไหร่นะครับ
วงกลมขนาด diameter เท่ากับ8
ตรงนี้คือ15นะครับ
เท่ากับ4 ก็คือ
แล้วก็
diameter เท่ากับ8นะครับโอเคครับ
ตรงนี้นะครับคือ65
เรียบร้อยมาขยายกัน เราก็ขยายมันออกมา
ตรงนี้ก็คือ
ความหนาที่ต้องการคือ
25
20 นะครับ หลังจากที่เราขยายแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้มัน เชื่อมชิ้นส่วนชิ้นถัดไปก็คือส่วนล่างนะครับ
10
อันนี้เราขยายเรียบร้อยแล้ว
10 มา ทำข้างล่าง10
มาถึงผมก็
เราก็ได้รูปแบบที่ต้องการแล้วเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ
สร้าง center line ก่อน
นี่คือรูปของก้านถีบจักรยานนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมา extrude มันนะครับ แล้วก็เลือกนะว่าเราจะขยายส่วนไหนบ้างนะครับเราขยายทั้งสองส่วนครับ เราขยายออกมา เอาใหม่ครับเรา extrude นะครับ extrude โดยการขยายของมันออกมานะครับ เอ้ย เนี่ย
ผมก็กำหนดให้2เส้นที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ขนาดที่เราต้องการอ่ะมันคือ7หลังจากนั้นผมก็ลากเส้นลงมานะครับผม เท่าไหร่ก็ได้ลากไปก่อน ลากลงมาเสร็จแล้ว เรียบร้อย ทีนี้ผมก็กำหนดขนาดให้เส้นที่ลากลงมาเนี่ยมีความขนาดเท่ากันก่อน
สักครู่นะครับคอมจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
เท่ากันแล้วก็เท่ากับ 7.5 นะครับผม จากนั้น ผมก็สร้าง วงกลมขึ้นมานะครับ ที่จุดตรงกลางนะครับของเส้นที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา วงกลมที่เราต้องการนะครับรัศมีเท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็สร้างอีกวงขึ้นมา อีกวงเนี่ยคือวงกลม ที่มีขนาดเท่ากับ รัศมีเท่ากับ diameter เท่ากับ 7.5 นะครับเอ้ย มาครับผมจะทำให้เสร็จให้เร็วนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะ trim ส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ
ขยายออกมาเท่ากับ 20 มิลลิเมตรนะครับ
เอาขนาดมาก่อน ดูที่เราต้องการแล้วนะครับผม
หลังจากนั้นเราจะมาทำวงกลมกันนะครับ
ใน trim ส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ
เปิดมาที่ระนาบ X นะครับ
Trim to closest นะ
มันกลับมาที่ Sketch นะครับ เลือกที่ Circle Sketch กันที่ระนาบนี้ครับระนาบนี้ เลือกที่ Circle นะเลือก Parameter Circle นะครับ
เรียบร้อยครับผม นี่เราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับมาที่ Feature นะครับเราจะขยายไปอีกรอบหนึ่ง งั้นก็ rotate มาหน่อยแล้วกัน ไปที่คำสั่งครับ
ก็วงกลมรัศมีเท่ากับ
rotate view นะครับ
15 นะครับ
พอได้ดูแล้ว จะเห็นว่ามันอยู่ผิดด้านนะครับเราก็ invert มันซะ
แล้วก็ ข้างล่างด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องการ ความหนาเท่ากับ
3เรียบร้อยนี่รูปที่เราต้องการแล้ว ยังไม่พอครับ
เราต้องการจะลบคมมันนะครับ
เราก็ไปคำสั่ง fillet นะครับ
fillet r เท่ากับ
3ของชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
เท่ากับ 15นะครับที่เหลือ
เรียบร้อยครับส่วนที่เหลือนะครับคือ r เท่ากับ1 นะครับ
exit sketch นะครับ sketch ใหม่ครับเลือกที่ระนาบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเราก็ทำ r เท่ากับ
อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ของเราชิ้นนี้นะครับ
r เท่ากับ
ก็จบ
25 นะครับผม
การส่งงานเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณครับ
เอ้ยไม่ใช่ เท่ากับ เอาสักครู่นะครับ ขนาดของมันนะครับ r คือ 15 นะครับผม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ extrude มาแล้วนะครับ ก็จะ extrude มันขึ้นมา ค่า extrude ก็คือ 25 นะครับผม จากนั้นผมก็มา extrude ข้างบนต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เรียบร้อยนะครับสำหรับรูปของเรา ที่เหลือก็คือการ เจาะรูมาที่การเจาะรูกันดีกว่า มาที่คำสั่งนะครับคำสั่งชื่อว่า hole wizard นะครับผม อันแรกนะครับรูล่างเขาต้องการรูกลมธรรมดานะครับ ขนาด diameter เท่ากับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานของเราในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม